น่วยการสื่อสสารสวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารทางโทรทัศน์หรือทีวีดิจิตอลนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนกันคุณครูมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ดท่องกันด้วยนะคะไปท่องกันเลยคะ่ะทีวีดิจิตอล เมื่อก่อนไม่มีใช้เทคโนโลยีที่ก้าวไกลส่งผลให้สัญญาณดีเด็กๆท่องตามคุณคุยอีกหนึ่งรอบนะคะทีวีดิจิตอลเมื่อก่อนไม่มีใช้เทคโนโลยีที่ก้าวไกลส่งผลให้สัญญาณดีเด็กๆก,ก็ได้ท่องคำของจองกันไปแล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆเด็กๆจำกันได้ไหมคะถ้าเด็กๆจำกันได้แล้ววันนี้เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารทางโทรทัศน์หรือทีวีดิจิตอลกันเลยคะ่ะการติดต่อสื่อสารทางโทรทัศน์หรือทีวีดิจิตอลเป็นระบบการส่งภาพและเสียงไปพร้อมๆกันด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เพื่อการสื่อสาร ตามเป้าประสงค์และโทรทัศน์เพื่อการศึกษาจะเน้นรายการที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อการศึกษาโดยเฉพาะทั้งระดับการสอนในชั้นเรียนและระดับการจัดรายการที่สถานีโทรทัศน์ได้จัดเตรียมไว้ให้ค่ะเด็กๆก,ก็ได้รู้จกักการติดต่อสื่อสารทางโทรทัศน์หรือทีวีดิจิตอลกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีคำศัพท์เกี่ยวกับการสื่อสารมาให้เด็กๆได้ฝึกออกเสียงกันด้วยนะคะไปฝึกกันเลยค่ะคอ computer มพิวเตอร์ o t e b บุ๊ก o t e b o o กโทรศัพท์เแทล็ตแท t บเล็ต photograph television radio computer computer notebook laptop notebook. console Teletail <Television>. Radio เด็กๆก,ก็ได้รู้จักการติดต่อสื่อสารทางโทรทัศน์หรือทีวีดิจิตอลกันไปแล้วนะคะและยังได้ฝึกออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันอีกแล้วด้วยเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆเด็กๆสามารถฝึกออกเสียงกันได้แล้วใช่ไหมคะและเด็กๆทราบไหมคะว่าโทรทัศน์หรือทีวีดิจิตอล เป็นระบบที่ส่งภาพและเสียงไปพร้อมๆกันซึ่งจะมีหลากหลายรายการที่แตกต่างกันออกไปเช่นรายการละครรายการข่าวสารรายการสารคาดีและรายการเพื่อการศึกษาเป็นต้นค่ะช่วงนี้อากาศหนาวเย็นเด็กๆต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเวลานอน เด็กๆอย่าลืมผมผ้าหน,นานๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้รูหมวยขอฝากให้เด็กๆอย่าลืมทำการบ้าน,อ,นาอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนและเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ